It won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine.
อะไรนะ มีตลาดระเบิดข้างบ้านฉันเหรอ ตลาดเลยนะอ๋อกระต่ายมั่งคั่งแล้วก็ตลาดเดินเล่นใช่ไหม อยู่ข้างเดอะมอลล์เดอะมอลล์นะ เดอะมอลล์ท่าพระ ที่ตลาดพลู
ฉันน่ะนะ เป็นนักร้องหญิงที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยเลยล่ะถึงฉันจะใส่ชุดหญิงแบบนี้แต่ฉันก็สวยนะ
ไปดูด้วยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนจะต้องหลงเสน่ห์ของฉัน ฉันจะร้องเพลงให้คนฟัง รักเอ่ย รักเอ่ย เอาล่ะ ได้เวลาไปแล้วจ้า หืม จะกุดใส่ละจ้ะ ไม่ต้องเลยจ้า เดี๋ยวพี่ไปเอง เดี๋ยวสิคะ เดี๋ยวสิ มาฟังบทเพลงของหนูก่อน ไปไหนแล้วเนี่ย หืม ไม่ทันไร หายไปแล้ว ไม่ชอบ ไม่ชอบเพลงของหนูหรอกคะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน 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 งั้นฉันไปที่อื่นก็ได้เหรอ ที่ไหน ตรงไหน ตรงนั้นใช่ไหม รู้สึกดีกับจิตใจจริงๆเลย มาอีกที่แล้ว โอ้รอยเลือดยังอยู่ รอยเลือดยังอยู่ รอยเลือดยังอยู่งั้นฉันตามเลยแล้วกัน อย่าทำหนูเลยนะคะ อย่าทำหนูเลยนะคะ ขึ้นหนีไปเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จัด ให้ โอ้ย ไม่โดนสักที แหม อย่าทำเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จัดให้ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน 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 งั้นเดี๋ยวเจ๊จัด อู้ กดผิด อย่าทำร้ายเด็กของหนูนะ เด็กคนนี้นี่ ชอบหาเรื่องใส่ตัวจังเลยนะ นี่แน่ เดี๋ยวก่อนสิคะมาฟังเพลงของหนูก่อน เดี๋ยวจะพาไปในคอนเสิร์ตนะคะ เดี๋ยวมานั่งก่อน จะได้ไปคอนเสิร์ตกันสักทีนะ โอเคนะ อ่านี่ นี่ เอ แต่ว่าสมาชิกยังไม่ครบเลยนี่นา เอ ตรงไหนกันหมดแล้วนะ มาช่วยเหรอ ช่วยเลย อืม น่าอยากไปฝั่งนู้นจังเลยอะ มับก็ให้ มาแล้วเจ้าค่ะอย่าเพิ่งทำหนูอย่าเพิ่งทำหนูหนูกลัวแล้วเจ้าค่ะ นี่แน่ กูแล้วเหรอกูแล้วเหรอกูแล้วเหรอเออไม่ทำใช่ไหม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 จะไม่ทำใช่ไหมจะไม่ทำใช่กับหนูใช่ไหม อุ้ยเจ็บนะเนี่ยอย่าเพิ่งเกลียดเพลงหนูสิคะหนูยังไม่ได้เริ่มร้องเลย โอ้ยแม่อย่าทำหนูเลยอย่าทำหนูเลย อย่าทำหนูเลยนะเจ้าค่ะ อย่าทำหนูเลย อืมดีเวอร์ อยู่ไหนละอยู่ไหนละเรียนไหนละ โอ้โห มาฟังเพลงของหนูก่อนสิ ไหนที่นาคนเมื่อกี้อยู่ไหน คือคือจะไม่รอดแล้วใช่ไหมถึงทำแบบเนี้ย เออไม่เดี๋ยวก่อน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 รอแป๊บหนึ่งนะ นักบทหญิงช่างแต่งศพ นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะจัดให้เลยนะอย่าพึ่งนะจ๊ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง นี่ตรงนี้ เดี๋ยวไหนละ กิ๊กกี้ อยู่ไหนเอ่ยมาฟังเพลงของหนูก่อนสิ หืม ให้ย้าย มาปลดล็อกกุญแจให้เหรอจ๊ะ ปลดล็อกให้เหรอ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  ปลดล็อกให้เหรออืม อย่าพึ่ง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  แหมพื้นที่นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแฮะ พังกำแพงก่อน อย่าพึ่งสิ มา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 เลยเธอน่ะ มาก่อนค่ะมาก่อนมาก่อนมาก่อนเนาะมาก่อนมาก่อนมาก่อน มาก่อนเลยเนาะเอื้อ เจ็บพอดีเลยเจ้าค่ะ เดี๋ยวก่อน โอ้ยังใช่ไหมยังยังไม่เอาใช่ไหมเออมาฟังเพลงหนูก่อนเดี๋ยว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  ฟังก่อน ฟังก่อน อือ ทำให้หมดสติกันทุกคนเลยเนาะ เลยเนาะ โอ้ยัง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 ไม่หยุดยังไม่หยุดอืม ฟังเพลงของหนูก่อน ฟังเพลงของหนูก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่จ๋าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ชีวิตดีๆเนาะ อ้าวคนนั้นออกไปแล้วออกทำไมอ่ะก็จะพามารอดนี่แหละเธอ อ่ะคลานเข้าไป ตรงนี้แหละ อีกคนนึงอยู่ไหน อยู่ไหน คือคนนี้รอดไปเลยรอดไปเลย อ๋ออยู่นี่ใช่ไหมอยู่นี่ใช่ไหม มาฟังเพลงหนูก่อนนะคะ นี่อยู่ตรงนี้ เข้าไปเลย อยู่ตรงนี้ ใจ มาอยู่ตรงนี้ก่อนเข้าใจ อยู่ตรงนี้แหละแล้วฟังเพลงของหนูนะคะ เอาละค่ะรอกันนะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
อย่าเพิ่งหนีสิ งั้นให้รอดเลยแล้วกันนะ ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนนะ ไม่รอดหรอกจ้ะแม่จ๋าอื้อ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  ไม่รอดแล้วล่ะ ลง อยู่ตรงนี้แหละ อีกคนหนึ่งอยู่ไหน มาเลยเดี๋ยวพาไปเอง อืม หนีไปไหนแล้วนะ อ๋อ อยู่นี่ใช่ปะ อยู่นี่ใช่ปะกำลังฮิวเหรอกำลังฮิวโอ้ไม่ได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 ้ เดี๋ยวจะต้องวาร์ปก่อน ได้ อ่ะเข้าไปเลย เยี่ยมนั่นแหละ โอ้ตายละรอดแล้วเหรอเนี่ย งั้นอีกคนนึงล่ะ ไปหาอีกคนแล้วจะร้องเพลงให้ฟัง มาเร็ว กดปุ่มแดงด้วยนะคะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เมื่อกี้วางไว้ไหนแล้วเนี่ย ข้ามแบบ ทำไมต้องข้ามต้องมันดูแบบรีราเหลือเกิน อ๋อ นี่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  เออพี่คะ รบกวนกดปุ่มแดงด้วยนะคะ กดปุ่มแดงแต่ต้องไปกดบนสวรรค์นะคะ ไปเลย เออเข้าใจเข้าใจคำนี้ไหมอ่ะ เออ เข้าใจคำว่ากดปุ่มแดงหน่อยได้ไหม กดปุ่มแดงให้หนูหน่อย เข้าใจไหมหนูเพิ่งร้องเพลงเสร็จเนี่ยยังไม่ได้ทันได้เปิดเพลงร้องเลย ทุกคนหนีหมดแล้ว อ่ะ ไปกดปุ่มแดงบนสวรรค์ให้หน่อยนะคะ กดอย่าลืมกดปุ่มแดงนะคะ แต่ต้องไปกดบนสวรรค์น่ะ อย่าลืมไปเป็นเพื่อน นี่ไปเป็นเพื่อน โอ้ขอบคุณที่กดปุ่มแดงให้นะคะ อุ้ยกดปุ่มแดงแล้วแบบแบบเออแบบหันกลับมาแล้วมันบูมขึ้นไปเลยอ่ะ นี่ดีเวอร์ คนนี้เขาเป็นคนดีจริงๆ ขอบคุณค่ะ ทำเพื่อความกวนเฉยๆ มันก็สนุกไปอีกแบบนึงอะเนาะ นี่พี่ฮะพี่ฮะ อืมมีอะไร คือผมอยากจะถามว่าตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ยพี่ยังไม่ได้โกนหนวดเลยนะครับ เออฉันลืม ขอตังค์หน่อยดิ จะไปซื้อที่โกนหนวด โอเคครับ เอาไปเลยครับพันหนึ่งแดง